เปิดยิมออกกำลังกายในปี 2025 ได้รายได้จากทางไหนบ้าง part 2ไปฟังกันครับ part แรกนะครับผมก็ลงไปหลายวันแล้วก็ลองไปตามดูนะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงรายได้ทางที่ 2 ซึ่งก็คือรายได้ของ personal trainer นะครับหรือลูก train ที่มาสมัคร train แบบตัวต่อตัว หรือว่าแบบ buddy กับเทรนเนอร์ของยิมเรานะครับผมซึ่งสนนราคาของค่า personal trainer ของยิมเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 ครั้ง 8,100 บาทนะครับพอเป็น 20 ครั้ง 40 ครั้งก็ลดหลั่นกันมาตามลำดับเนาะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผมซึ่งรายได้ตรงนี้มันจะไม่ได้เข้ายิม 100%ถูกไหมมันก็ต้องมีการแบ่งให้กับเทรนเนอร์ นะซึ่งผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะไม่สามารถลงรายละเอียดลึกมากได้ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ไปคำนวณกันได้เองนั่นแหละ การที่มีลูกค้ามา train กับเทรนเนอร์ของเรา 1 ครั้งจะมีรายได้เข้ายิมประมาณ 400 บาท อันนี้คือผมเฉลี่ยจากทุกราคาเลยนะ ทั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้ง 40 ครั้งนะครับ โอเคทดตัวเลขตรงนี้ไว้นะ 400 บาท และคลิปที่แล้วผมก็อธิบายไปแล้วว่าสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วอยากจะให้เห็นผล อยากจะรูปร่างเปลี่ยนนะครับ อยากจะสุขภาพดีขึ้น ต้อง train อย่างน้อยๆนะอาทิตย์ละ 3 วันหรือ 10 ครั้งต่อเดือน ถ้าน้อยกว่านี้ไม่เห็นผล นะครับ น้อยกว่านี้จะเห็นผลช้ามาก เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะ ใครที่จะออกกำลังกายจริงจังหรือว่ามีเทรนเนอร์เนี่ยก็ 10 ครั้งต่อเดือนหรือ 3 ครั้งต่อสัปดาห์กำลังดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวเลขนี้กลับมาคำนวณอีกครั้งนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรามีลูก train 1 คน แล้วคนคนนั้นมา train กับเทรนเนอร์ของเราอาทิตย์ละ 3 ครั้งหรือ 1 เดือน 10 ครั้ง นั่นหมายความว่าลูก train 1 คนนะครับจะทำรายได้ให้กับยิมประมาณเดือนละ 4,000 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นในทางปฏิบัติมันจะไม่เป็นแบบนั้นเป๊ะๆเพราะว่ามันจะมีการจ่ายก่อนเนาะจ่ายก่อนแล้วค่อยมา train พอหมดแล้วค่อยมาต่อคอร์สแต่เราจะเฉลี่ยในระยะยาวนะครับว่า 1 คนจะทำรายได้ให้เราประมาณเดือนละ 4,000 บาท อันนี้คือหักผลประโยชน์ของเทรนเนอร์ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะให้ รายได้จากลูก train เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของยิม นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีลูก train อยู่ที่ยิมนี้ประมาณ 30 คน ซึ่งนั่นถึงจะเพียงพอ cover ค่าใช้จ่ายทั้งค่าเช่านะครับทั้งค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอื่นๆ ทั้งหมด ยิมผมมีเทรนเนอร์ 2 คน เพราะฉะนั้นเทรนเนอร์ 1 คนจะต้องดูแลลูกค้า 15 คน และลูกค้า 15 คนนี้มายิมอาทิตย์ละ 3 ครั้ง หรือเดือนละ 10 ครั้งเหมือนกันเราจะเอาตัวเลขนี้เป็นหลักนะครับ นั่นหมายความว่าเทรนเนอร์ 1 คน จะต้องดูแลลูกค้าทั้งหมดเดือนละ 150 ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมเราเอา 150 ชั่วโมงนะครับ หาร 30 3 5 15 เฉลี่ย 1 วัน เทรนเนอร์ของเราจะต้องดูแลลูกค้า 5 คน 5 คนก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งในทางตัวเลขมันเป็นไปได้นะครับ ในทางตัวเลขมันเป็นไปได้ แต่ในทางปฏิบัติค่อนข้างยากนะครับ เพราะตารางมันจะแน่นมาก เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าตารางของลูก train คนนี้กับตารางของลูก train อีกคนหนึ่งจะตรงกันหรือเปล่า เราอาจจะไม่สามารถจัดสรรตารางให้มันลงกันได้เป๊ะๆขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเอาแบบหลักการที่พอเป็นไปได้ ผมอยากจะให้ตีว่าอยู่ที่ 20 คนก่อนนะครับในการหาลูก train ให้ได้ 20 คน ถ้าลูก train 20 คน นะครับก็แบ่งกันเทรนเนอร์2คน คนหนึ่งดูแลลูกค้า 10 คนนะครับลูกค้า 10 คนเนี่ยเท่ากับว่าเดือนหนึ่งเทรนเนอร์ก็จะ train อยู่ที่ 100 ชั่วโมง นะครับก็อยู่ที่วันละ 3 ชั่วโมงกว่าๆหรือวันละ 3-4 ชั่วโมง ซึ่งนั่นค่อนข้างเป็นไปได้นะครับซึ่งพอเหลือลูก train 10 คนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่รายได้ประมาณ 80,000 บาท จากเฉพาะลูก train นะครับซึ่งพอไปรวมกับรายได้อย่างอื่น มันก็อาจจะพออยู่รอดได้นะครับสำหรับตัวค่าใช้จ่ายของยิมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข 20 คนผมมองว่าเป็นตัวเลขที่ เป็นไปได้ที่สุดนะครับในทางปฏิบัตินะในระยะเริ่มต้นเนาะเพราะว่าเรายังต้องทำการตลาดอีกเยอะนะครับเรายังต้องทำ marketing อีกเยอะเพื่อให้คนรู้จักยิมเรา เพื่อให้คนรู้จักเทรนเนอร์ของเรา แล้วก็เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาออกกำลังกายที่ยิมของเรา มันต้องทำการตลาดเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขเป้าหมายนะครับเป็นตัวสามารถเราเอามาเป็นตัวเลขเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้ เพื่อที่จะบอกกับเทรนเนอร์ของเรา แล้วบอกกับคนในยิมของเราว่าเรามีเป้าหมายที่ตัวเลขนี้นะแล้วเราค่อยๆขยับไปให้มันถึง ค่อยๆพยายามให้มันถึง ส่วนเราจะหามาได้มากน้อยแค่ไหนหรือเร็วช้าแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของผู้บริหารแล้วก็ความสามารถในการทำการตลาดนั่นเองนะครับ เพราะนั้นผมว่า 20 คนเป็นตัวเลขที่ปลอดภัยและเป็นไปได้ในระยะต้น แต่สำหรับเป้าหมายที่จะ ให้มีกำไรหรือว่าให้ cover ค่าใช้จ่ายแบบแน่นอน 100% นั่นก็คือ 30 คนนั่นเองนะครับ